สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทีเด็ดชาวสวนประจำวันศุกร์ที่ หก ธันวาคมนะครับ โปรแกรมฟุตบอล เจ็ด คู่เน้นๆของเรานะครับ วันนี้ก็หยิบมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับ มีแต่คู่ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ แล้ววันนี้เรามีกิจกรรมให้สมาชิกทุกท่านได้มาร่วมสนุกกันด้วยนะครับเพียงแค่ทายสกอร์คู่ระหว่างอาตาลันตาที่เปิดบ้านเจอ เอ ซี มิลานนะครับ ทายว่าคู่นี้จะจบไปที่สกอร์เท่าไหร่ โดยวันนี้เราแจกรางวัลละ หนึ่งร้อย บาทไม่จำกัดรางวัลนะครับ เงื่อนไขของเรานะครับ สามารถทายได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้เลยนะครับ ท่านใดที่ทายแล้ว อย่าลืมแคปหน้าจอที่ท่านทายส่งเข้ามาใน ไลน์ แอดที่เราได้ปักหมุดไว้ให้เพื่อเป็นการยืนยันนะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาประกาศผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลกันทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกิจกรรมกับทางเรานะครับ ส่วนสำหรับผลงานเมื่อคืนนี้เนี่ยใครที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ก็ถือว่าตื่นเช้ามานี้ก็ค่อนข้างแฮปปี้นะครับ เมื่อวานฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League นะครับ ถือว่าทำเงินเกือบทุกคู่เลยนะครับ โดยคู่เน้นที่ผมส่งเข้าประกวดก็จะเป็นคู่ระหว่าง Lion City ที่เปิดบ้านเจอการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับ คู่นี้ให้ไปทางด้านของสกอร์สูง ก็ถือว่ามาตามนัดนะครับ จบเกมไป ห้า ประตูต่อสองนะครับ ก็ยิงกันกระจายเลยนะครับโดยทั้งบอลสดนะครับ แล้วก็บินเน้นของเรานะครับ ก็กินเกือบทุกคู่เลยนะครับ ส่วนวันนี้นะครับ โดยรวมที่ไปดูข้อมูลกับสถิติมามีหลายคู่เลยที่ค่อนข้างน่าลุ้นน่าติดตามนะครับ สำหรับท่านใดนะครับ ที่อยากรับแนวทางบอลเต็งบอลสเต็ปแบบชัวร์ๆอย่าลืมแอดไลน์เข้ามากันนะครับ แอดไลน์ที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้ หรือจะแอดไลน์ แอท เอ อาร์ อี พี ยู อาร์ อี อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับ ตอนนี้ในกลุ่มของเราก็ยังเปิดให้ทุกท่านเข้าฟรีไม่มีเก็บค่าใช้จ่าย แล้วกิจกรรมสมาชิกใหม่นะครับ เข้าตอนนี้รับเสื้อฟุตบอลทีมรักคนละหนึ่งตัวนะครับ ใครสนใจก็ฝากกันด้วยนะครับ อย่าลืมแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับก่อนที่จะไปดูข้อมูลกันวันนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้ช่องทีเด็ดชาวสวนของเรากันด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูที่คู่แรกของเรากันได้เลยนะครับ เรามาดูกันที่คู่แรกนะครับ จะเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันคู่ตีสองครึ่ง สตุตการ์ดวันนี้เปิดบ้านเจอยูเนียนเบอร์ลินนะครับสำหรับคู่นี้ผลงานพบกันช่วงหลังสตุตการ์ดทำได้ดีกว่า สาม เกมล่าสุดพบกันสตุตการ์ดชนะรวดทั้ง สาม เกมนะครับ เจอกันเกมล่าสุดสตุตการ์ดเปิดบ้านเอาชนะยูเนียนเบอร์ลินไปได้ สองศูนย์ นะครับ แล้วจุดที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ เจอกัน สาม เกมล่าสุดยูเนียนเบอร์ลินนะครับ ไม่สามารถยิงประตูสตุตการ์ดได้เลยแม้แต่ลูกเดียวนะครับ ถือว่าผลงานในช่วงหลังที่พบกันสตุตการ์ดค่อนข้างดูดีกว่าชัดเจนนะครับแล้วสำหรับฟอร์มโดยรวมตอนนี้นะครับ สตุตการ์ดเกมล่าสุดในบอลถ้วย เด เอฟ เบ โพคาลบุกไปเอาชนะจอห์นเลเกนเบิร์กมาได้ สามศูนย์ นะครับ เกมลีกเกมล่าสุดบุกไปเสมอไวเดอร์เบเมนมา สอง สอง ส่วนทางด้านของยูเนียนเบอร์ลินนะครับผลงานตอนนี้นะครับค่อนข้างย่ำแย่เลยหกเกมล่าสุดแพ้ไปสี่เสมอไปสองแล้วสองเกมล่าสุดในลีกของยูเนียนเบอร์ลินเป็นการแพ้รวดนะครับ เปิดบ้านแพ้เลเวอร์คูเซ่นไป สองหนึ่ง แล้วก็บุกไปแพ้วบวกมา หนึ่งศูนย์ สำหรับอันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับทางด้านเจ้าถิ่นสตุตการ์ดสิบสองนัดมีสิบเจ็ดคะแนนตอนนี้รั้งอันดับเก้าส่วนยูเนียนเบอร์ลินนะครับสิบสองนัดมีสิบหกคะแนนตอนนี้รั้งอันดับสิบเอ็ดของตารางนะครับแต่จุดที่ควรระวังเลยคือเกมเยือนของยูเนียนเบอร์ลินนะครับฤดูกาลนี้ลงเตะไปหกนัดชนะไปเพียงเกมเดียวเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสามส่วนทางฝั่งสตุตการ์ดเกมในบ้านนะครับก็ถือว่าทำได้ดีหกเกมชนะไปสามเสมอสองแล้วก็แพ้ไปเพียงเกมเดียวเท่านั้นนะครับทางด้านของแฮนดิแคปในเกมวันนี้ปล่อยออกมาให้เป็นสตุตการ์ดเหนือกว่านะครับเปิดบ้านต่อยูเนียนเบอร์ลินอยู่ครึ่งลูกไหลล่วงหน้ามีขยับไปครึ่งควบลูกนะครับเกมสูงต่ำปล่อยออกมาอยู่ สองจุดห้า สำหรับภาพรวมของคู่นี้ผมก็ยังมองเป็นทางด้านของเจ้าบ้านสตุตการ์ดนะครับมองว่าได้เล่นในบ้านแล้วสถิตินะครับของยูเนียนเบอร์ลินในการออกไปเยือนสามเกมล่าสุดพวกเขาแพ้รวดทั้งสามเกมนะครับคู่นี้นะครับผมมองว่าขอส่งเจ้าถิ่นสตุตการ์ดนะครับวันนี้น่าจะเปิดบ้านเบียดเอาชนะยูเนียนเบอร์ลินไปได้ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองศูนย์ นะครับ คู่ที่สองจะเป็นกันโชเซเรียอิตาลีนะครับอินเตอร์มิลานวันนี้เปิดบ้านเจอปาม่าคิกออฟกันเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ภาพรวมของคู่นี้ผลงานที่พบกันต้องยอมรับว่าอินเตอร์ดูดีกว่าชัดเจนนะครับในช่วงของเจ็ดเกมล่าสุดที่พบกันอินเตอร์เอาชนะไปสี่เสมอไปสามนะครับแต่เกมล่าสุดพบกันเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง ในบอลถ้วยนะครับส่วนเกมลีกเกมล่าสุดที่พบกันต้องย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับนั้นๆอินเตอร์เฉือนเอาชนะไปได้ สองหนึ่ง เรามาดูฟอร์มโดยรวมในช่วงหลังของทั้งคู่นะครับตอนนี้อินเตอร์นะครับผลงานร้อนแรงต่อเนื่องนะครับสิบเกมล่าสุดไม่แพ้เลยเก็บชัยไปแปดเสมอไปสองเกมล่าสุดในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเปิดบ้านเฉือนเอาชนะไลป์ซิกไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับส่วนเกมลีกเกมล่าสุดบุกไปถล่มเอาชนะเวโรนามาได้ถึง ห้า ประตูต่อศูนย์นะครับสองเกมล่าสุดก็คลีนชีททั้งสองเกมนะครับสำหรับผลงานของอินเตอร์ส่วนผู้มาเยือนปาม่านะครับเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านเอาชนะลาซิโอมาได้ สามหนึ่ง ภาพรวมห้าเกมล่าสุดชนะสองแพ้ไปสองแล้วก็เสมอไปหนึ่งนะครับก็ถ้าดูจากผลงานนะครับก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้นะครับอินเตอร์ฟอร์มพวกเขาค่อนข้างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับแล้วอันดับตารางคะแนนตอนนี้ของกันโชเซเรียนะครับก็ต้องบอกว่าลุ้นแชมป์ปีนี้น่าจะลุ้นกันสนุกแน่นอนนะครับที่หนึ่งของตารางตอนนี้จะเป็นนาโปลีสิบสี่นัดสามสิบสองคะแนนนะครับที่สองจะเป็นอตาลันตาสามสิบเอ็ดคะแนน ส่วนที่ สาม ที่ สี่ แล้วก็ที่ ห้า นะครับจะเป็นอินเตอร์ฟิออเรนติน่าแล้วก็ลาซิโอนะครับมีคะแนนเท่ากันที่ ยี่สิบแปด คะแนนแต่จะลงเตะนะครับน้อยกว่านาโปลีกับอตาลันตาอยู่ หนึ่ง เกมนะครับก็มีเกมในมือให้เล่นอยู่ หนึ่ง เกมนะครับสำหรับทางด้านอินเตอร์ส่วนทางฝั่งปาม่าตอนนี้นะครับ สิบสี่ นัดมี สิบห้า คะแนนรั้งอันดับ สิบเอ็ด ของตารางอยู่ตอนนี้นะครับโดยจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับคือผลงานในการลงเล่นในถิ่นของอินเตอร์พวกเขาโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมเลยโดยลงเตะไป เจ็ด เกมชนะไป สี่ เสมอ สอง แพ้ไปเพียงเกมเดียวยิงไปถึง สิบหก เสียไปเพียง เก้า ประตูนะครับส่วนปาม่านะครับผลงานเกมเยือนหนักไปทางเสมอ หก เกมนะครับชนะ หนึ่ง เสมอไป สี่ และก็แพ้ไปเพียงเกมเดียวนะครับแต่สถิติของปาม่าในการบุกมาเยือนอินเตอร์ก็ถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับหก เกมที่พวกเขาบุกมาเยือนอินเตอร์นะครับออกไปที่ผลเสมอถึง ห้า เกมนะครับแล้วก็บุกมาชนะไปได้เกมหนึ่งอินเตอร์ไม่สามารถเปิดบ้านเอาชนะปาม่าได้เลยแม้แต่เกมเดียวในช่วง หก เกมล่าสุดนี้นะครับถือว่าปาม่ามีสถิติที่ค่อนข้างดูดีเลยในการบุกมาเยือนอินเตอร์ในช่วงหลังนะครับแล้วแฮนดิแคปในคู่นี้ปล่อยออกมาก็ถือว่าให้อินเตอร์ต่อค่อนข้างแพงเลยนะครับสองลูกมีขยับไหลไป สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งเกมสูงต่ำปล่อยมาอยู่ที่ สามจุดห้า นะครับคู่นี้จาก head to head ที่เจอกันแล้วเรทราคานะครับผมมองว่าวันนี้อินเตอร์ต่อค่อนข้างแพงไปนะครับถ้าชนะไม่น่าจะชนะเกิน สอง เม็ดคู่นี้ผมมองว่าวางไปทางด้านของผู้มาเยือนปาม่านะครับน่าจะบุกมายันทางด้านอินเตอร์ไหวแล้วสถิติในการมาเยือนอินเตอร์ของปาม่านะครับก็ต้องบอกว่ามีสถิติที่ค่อนข้างดูดีคู่นี้นะครับขอวางบอลลองปาม่านะครับเต็มที่เลยถ้าแพ้วันนี้แพ้ไม่เกิน สอง เม็ดนะครับจะเป็นคู่ระหว่างอตาลันตาวันนี้เปิดบ้านเจอ เอ ซี มิลานคิกออฟกันตีสองสี่สิบห้านะครับโดยคู่นี้เจอกัน สาม เกมล่าสุดอตาลันตาทำได้ดีกว่าชนะไป สอง เสมอไป หนึ่ง เกมล่าสุดพบกันเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง ในบ้านของมิลานนะครับส่วนฟอร์มตอนนี้อตาลันตาต้องยอมรับว่าผลงานค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับ สิบ เกมล่าสุดชนะไป เก้า เสมอไป หนึ่ง ไม่แพ้ใครเลย และตอนนี้ชนะติดต่อกันมา แปด เกมติดนะครับเกมล่าสุดของอตาลันตาบุกไปเอาชนะโรม่ามาได้ สองศูนย์ ฟอร์มตอนนี้ถือว่าค่อนข้างเอาเรื่องเลยนะครับส่วนทางฝั่ง เอ ซี มิลานผลงานก็ดูดีเหมือนกันนะครับ สิบ เกมชนะไป เจ็ด เสมอไป สอง แพ้ไปเพียงเกมเดียว แล้ว สาม เกมล่าสุดของ เอ ซี ตอนนี้ชนะรวดนะครับ เกมล่าสุดในบอลถ้วย เปิดบ้านถล่มซัสซาโลไปได้ถึง หกหนึ่ง นะครับ แล้วก็เกมลีกเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเอมโปลีไป ส สามศูนย์ ผลงานดูดีทั้งคู่นะครับสำหรับคู่นี้แฮนดิแคปที่ปล่อยออกมาวันนี้ให้เป็นเจ้าถิ่นอาตาลันตาวันนี้เปิดบ้านต่อ เอ ซี มิลานอยู่ครึ่งลูกนะครับไหลลูกหน้ามีขยับไปครึ่งควบลูกเกมสูงต่ำวันนี้ปล่อยออกมาอยู่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่าค่อนข้างคู่คี่สูสีกันนะครับฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่แล้วเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์กันอยู่ตอนนี้นะครับทางด้านอาตาลันตาตอนนี้ลงเตะไป สิบสี่ นัดมี สามสิบเอ็ด คะแนนมีคะแนนตามจ่าฝูงอย่างนาโปลีอยู่เพียงแต้มเดียวนะครับส่วน เอ ซี มิลานนะครับ สิบสาม นัดตอนนี้มี ยี่สิบสอง คะแนนรั้งอันดับที่ เจ็ด ของตารางนะครับโดยมีคะแนนตามจ่าฝูงนะครับอย่างนาโปลีอยู่ถึง สิบ แต้มด้วยกันนะครับแต่ก็ยังมีโอกาสนะครับเหลืออีกค่อนข้างหลายเกมเรามาดูทางด้านสภาพความพร้อมนักเตะของทั้งคู่ในวันนี้นะครับทางด้านเจ้าถิ่นอาตาลันตาวันนี้ขาดตัวหลักหลายตัวเลยนะครับตอนนี้จะมีเป็นดาวิดสปาคอต้าจวนกัวลาโดแล้วก็จานลูก้าสคามาคานะครับที่มีรายงานนักเตะมีการบาดเจ็บเข้ามาส่วนทางฝั่งของ เอ ซี มิลานนะครับวันนี้พวกเขาจะขาดรูเบนลอฟตัสชีตนะครับอเล็กซานโดฟอเรนซีแล้วก็อิสมาเอลเบนนาเซอร์นะครับที่มีรายงานนักเตะมีการบาดเจ็บเข้ามาส่วนตัวหลักๆของทั้งคู่ที่เหลือนะครับวันนี้ก็มองว่าน่าจะ full team ด้วยกันทั้งคู่นะครับทางด้านอาตาลันตาเกมวันนี้พวกเขาก็ต้องการคว้าสามคะแนนให้ได้นะครับก็ถ้าวันนี้เก็บสามคะแนนจาก เอ ซี มิลานได้นะครับพวกเขาจะขึ้นไปหลังจ่าฝูงของตารางโดยจะมีคะแนนนำนาโปลีอยู่สองแต้มนะครับแต่จะลงเตะมากกว่านาโปลีอยู่หนึ่งเกมนะครับจากฟอร์มโดยรวมของทั้งคู่นะครับคู่นี้มีเกมรุกที่ค่อนข้างอันตรายและดุดันด้วยกันทั้งคู่นะครับดูจากผลงานในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับเรียกได้ว่ายิงกันถล่มทลายทั้งคู่แต่วันนี้นะครับอาตาลันตาจะได้เล่นในบ้านของตัวเองแล้วสถิติในการเฝ้ารังของอาตาลันตาในเกมลีกหกเกมเก็บชัยไปห้าแพ้ไปเพียงเกมเดียวนะครับยิงไปยี่สิบลูกเสียไปเพียงแปดลูกนะครับ win rate ในการลงเล่นในบ้านตอนนี้อยู่ที่ แปดสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วน เอ ซี มิลานนะครับเกมเยือนผลงานไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับด้วยการลงเตะไปหกเกมชนะสองเสมอสองแพ้สองนะครับยิงได้สิบเสียสิบ win rate ในการลงเล่นเป็นทีมเยือนตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับแล้วสถิติของ เอ ซี มิลานในการบุกมาเยือนอตาลันตานะครับสองฤดูกาลหลังสุดบุกมาแพ้อตาลันตาไปหนึ่งเกมแล้วก็บุกมาเสมอไปหนึ่งเกมนะครับเกมล่าสุดที่บุกมาโดนอตาลันตาเปิดบ้านเฉือนเอาชนะไปได้สามประตูต่อสองนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเลือกได้สองทางนะครับถ้าหน้าบอลวันนี้ผมเชียร์อตาลันตาเปิดบ้านเฉือนเอาชนะ เอ ซี มิลาน หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองหนึ่ง นะครับหรือท่านใดนะครับจะวางไปทางด้านสกอร์สูง สองจุดห้า ก็ค่อนข้างสวยงามเหมือนกันนะครับสำหรับคู่นี้ก็ลองไปชั่งใจกันดูนะครับไปได้ทั้งสองทางเลยนะครับ คู่ที่สี่เรามากันที่ลาลิก้าสเปนนะครับจะเป็นคู่ระหว่างเซลตาบิโกวันนี้เปิดบ้านเจอมายอร์กาลงเตะกันตีสามนะครับ ภาพรวมของคู่นี้ผลงานสี่เกมล่าสุดพบกันนะครับเป็นมายอร์กาทำได้ดีกว่าเอาชนะไปได้สามเกมนะครับแต่เกมล่าสุดพบกันเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง ฟอร์มโดยรวมของเซลตาบิโกตอนนี้นะครับในช่วงสี่เกมล่าสุดชนะไปเพียงเกมเดียวเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งส่วนเกมล่าสุดในบอลถ้วยกูปาเดเรนะครับบุกไปถล่มเอาชนะซาลามันดิโนมาได้เจ็ดประตูต่อศูนย์นะครับก็เป็นทีมจากลีกรองนะครับส่วนทางด้านของมายอร์กานะครับผลงานเกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้บาร์เซโลนาไปถึงห้าประตูต่อหนึ่งนะครับแต่สามเกมล่าสุดพวกเขาเก็บชัยไปสองแล้วก็แพ้ไปเพียงเกมเดียวเท่านั้นนะครับ คู่นี้นะครับถือว่าผลงานช่วงหลังค่อนข้างคู่คี่สูสีกันนะครับแต่ทางด้านของแฮนดิแคปในเกมนี้ที่ปล่อยออกมาให้เป็นเจ้าถิ่นเซลตาบิโกวันนี้เปิดบ้านต่อมายอร์กาอยู่ครึ่งลูกนะครับไหลล่วงหน้ามีขยับไปครึ่งควบลูกเกมสูงต่ำปล่อยออกมาอยู่ที่สองลูกเท่านั้นนะครับจากราคาสูงต่ำที่ปล่อยออกมาในคู่นี้นะครับผมมองว่าถ้าคู่นี้มีแพ้มีชนะกันนะครับหรือมีประตูกันน่าจะเป็นการเฉือนชนะกันไปที่ลูกเดียวหรือไม่ก็ออกไปที่ผลเสมอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับสำหรับอันดับตารางคะแนนของเซลตาบิโก้สิบห้านัดมีสิบแปดคะแนนรั้งอันดับสิบสองส่วนมายอร์กาสิบหกนัดนะครับมียี่สิบสี่คะแนนตอนนี้รั้งอันดับหกของตารางจุดแข็งของเซลตาบิโก้ก็คือเกมในบ้านนะครับแปดเกมชนะสี่เสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองนะครับส่วนมายอร์กาเกมเยือนนะครับก็ถือว่าดูดีนะครับเจ็ดเกมชนะไปสี่แล้วก็แพ้ไปสามส่วนสถิติของมายอร์กาในการบุกมาเยือนเซลตาบิโก้นะครับสองฤดูกาลหลังสุดที่บุกมาเยือนก็เป็นการบุกมาเอาชนะเซลตาบิโก้ไปได้ทั้งสองเกมนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเลือกเชียร์วันนี้ผมมองไปทางด้านของผู้มาเยือนมายอร์กานะครับลองที่ครึ่งลูกด้วยผลงานในการออกสตาร์ทซีซั่นนี้นะครับมายอร์กาถือว่าโชว์ฟอร์มได้เกินความคาดหมายนะครับถึงแม้วันนี้จะต้องออกมาเยือนเซลตาบิโก้นะครับแต่เซลตาบิโก้เองผลงานก็ไม่ค่อยจะดูดีอะไรมากนักนะครับแต่แฮนดิแคปให้เซลตาบิโก้ต่ออยู่ครึ่งลูกนะครับคู่นี้มีโอกาสออกได้ทั้งสามหน้านะครับแต่ถ้าเลือกเชียร์ในเกมวันนี้ขอส่งมายอร์กาวันนี้บุกมายันทางด้านเซลตาบิโก้ไหวนะครับ คู่ที่ห้านะครับเรามาดูกันที่แชมเปี้ยนชิพของอังกฤษจะเป็นคู่ระหว่างเบิร์นลี่วันนี้เปิดบ้านเจอมิดเดิลโบนะครับลงเตะกันตีสามสำหรับคู่นี้ head to head ที่เจอกันในช่วงหลังนะครับเป็นทางด้านของเบิร์นลี่ดูดีกว่าหกเกมล่าสุดพบกันเบิร์นลี่เอาชนะไปได้สี่เสมอกันไปสองนะครับเกมล่าสุดพบกันเบิร์นลี่บุกไปเอาชนะมิดเดิลโบมาได้ สองหนึ่ง นะครับ ส่วนผลงานของเบิร์นลี่ตอนนี้ฟอร์มยอดเยี่ยมต่อเนื่องนะครับ สี่ เกมล่าสุดตอนนี้ชนะรวดทั้ง สี่ เกม เกมล่าสุดบุกไปเอาชนะสโต๊กซิตี้มาได้ สองศูนย์ นะครับทำให้ตอนนี้นะครับเบิร์นลี่ ห้า เกมล่าสุดพวกเขาเก็บ clean sheet ทุกเกมนะครับไม่เสียประตูเลยแม้แต่ลูกเดียวส่วนผลงานของมิดเดิลโบนะครับก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะครับ ห้า เกมชนะไป สี่ แล้วก็แพ้ไปเพียงเกมเดียวเท่านั้นนะครับก็คือเกมที่เปิดบ้านแพ้ให้แบล็กเบิร์นไป หนึ่งศูนย์ ส่วนเกมล่าสุดของมิดเดิลโบนะครับเปิดบ้านเอาชนะเฮาซิตี้มาได้ สามหนึ่ง แฮนดิแคปในเกมวันนี้ปล่อยออกมาให้เป็นเจ้าถิ่นเบิร์นลี่วันนี้เปิดบ้านต่อมิดเดิลโบอยู่ที่ราคาปอลบห้านะครับเกมสูงต่ำปล่อยออกมาอยู่ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งก็ให้เป็นเจ้าถิ่นเบิร์นลี่วันนี้ค่อนข้างดูดีกว่านะครับสำหรับเบิร์นลี่นะครับพวกเขาก็ลุ้นเลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นบนพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้านะครับโดยตอนนี้ลงเตะไป สิบแปด นัดชนะไป สิบ เสมอ หก แพ้ สอง นะครับมี สามสิบหก คะแนนรั้งอันดับที่ สอง ของตารางส่วนมิดเดิลโบนะครับ สิบแปด นัดชนะ เก้า เสมอ สาม แพ้ หก มี สามสิบ คะแนนตอนนี้รั้งอันดับ ห้า ของตารางนะครับโดยจ่าฝูงของแชมเปี้ยนชิพตอนนี้จะเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับมี สามสิบแปด คะแนนเบอร์ลี่มีคะแนนตามเชฟฟิลด์อยู่เพียง สอง แต้มเท่านั้นนะครับแล้วผลงานค่อนข้างยอดเยี่ยมของเบอร์ลี่ก็คือเกมในบ้านนะครับโดยลงเตะไป แปด เกมชนะ ห้า เสมอ สาม ยังไม่แพ้ใครยิงไป สิบสอง เสียไปเพียง สอง ประตูนะครับส่วนมิดเดิลโบเกมเยือน แปด เกมชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิงไป สิบเจ็ด เสียไป สิบ ประตูนะครับส่วนสถิติของมิดเดิลโบในการบุกมาเยือนเบิร์นลี่นะครับสถิติไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับบุกมาแพ้ไป สอง เกม แล้วก็บุกมาเสมอไป หนึ่ง เกม สอง เกมล่าสุดที่บุกมาเยือนเบิร์นลี่นะครับเป็นเบิร์นลี่เปิดบ้านเอาชนะมิดเดิลโบไปได้ด้วยกันทั้ง สอง เกมนะครับคู่นี้สถิติ head to head นะครับเป็นเจ้าถิ่นเบอร์ลี่ค่อนข้างดูดีมีภาษีมากกว่าในเกมวันนี้นะครับแล้วตอนนี้เบอร์ลี่นะครับผลงาน แปด เกมล่าสุดรวมทุกรายการในการลงเล่นในบ้านพวกเขาไม่แพ้ใครเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าเกมในบ้านแข็งโป๊กเลยสำหรับเบอร์ลี่คู่นี้นะครับผมก็ยังมองเจ้าถิ่นเบอร์ลี่วันนี้น่าจะเปิดบ้านเบียดเอาชนะมิดเดิลโบไปได้ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองศูนย์ นะครับก็ถ้าไม่โดนไวนะครับยังไงวันนี้มองว่าเบอร์ลี่น่าจะเปิดบ้านเก็บ สาม คะแนนจากมิดเดิลโบไปได้นะครับขอส่งเจ้าถิ่นเข้าประกวดในวันนี้นะครับ คู่ที่หกเรามาดูกันที่ลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับเป็นคู่ตีหนึ่งริววันนี้เปิดบ้านเจอแบดนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผลงานของทั้งคู่ที่พบกันในช่วงหลังที่ผ่านมานะครับเป็นทางด้านของริวดูดีกว่านะครับสี่เกมล่าสุดพบกันริวชนะไปสองเสมอกันไปสองเกมล่าสุดพบกันเสมอกันมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนฟอร์มของลิวตอนนี้นะครับไม่แพ้ใครเลยในช่วง สิบ เกมล่าสุดรวมทุกรายการเป็นการเก็บชัยไป ห้า แล้วก็เสมอไป ห้า นะครับเกมล่าสุดในลีกบุกไปแบ่งแต้มกับมงเปริเย่มา สอง ประตูต่อ สอง นะครับส่วนทางฝั่งแบทนะครับผลงานเกมล่าสุดเป็นการเปิดบ้านเอาชนะสตาร์บุกมาได้ สามหนึ่ง แต่ฟอร์ม ห้า เกมล่าสุดนะครับก็ไม่ค่อยสู้ดีนะครับเก็บชัยไป สอง แล้วก็แพ้ไปถึง สาม เกมด้วยกันคู่นี้แฮนดิแคปปล่อยออกมาให้เจ้าถิ่นริววันนี้เปิดบ้านต่อแบทอยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับไหลลูกหน้ามีขยับไปหนึ่งลูกเกมสูงต่ำในวันนี้ปล่อยออกมาอยู่ สองจุดห้า นะครับก็ให้เป็นเจ้าถิ่นริววันนี้ค่อนข้างดูดีกว่านะครับสถานการณ์อันดับตารางคะแนนของลีกเอิงตอนนี้นะครับริวลงเตะไป สิบสาม นัดมี ยี่สิบสาม คะแนนรั้งอันดับ สี่ ส่วนแบทนะครับ สิบสาม นัดมีอยู่ สิบหก คะแนนรั้งอันดับ สิบเอ็ด ของตารางนะครับสำหรับภาพรวมของคู่นี้นะครับด้วยฟอร์มการเล่นช่วงหลังหรือ head to head ที่พบกันก็ยังเป็นริวนะครับผมมองว่าค่อนข้างดูดีกว่าอยู่พอสมควรนะครับแล้วจุดอ่อนของแบทนะครับคือเกมเยือนของพวกเขานะครับมีสถิติที่ถือว่าค่อนข้างย่ำแย่นะครับลงเตะไป หก เกมชนะไปเพียงเกมเดียวแพ้ไปถึง ห้า เกมนะครับยิงได้ หก เสียไปถึง สิบห้า ประตูนะครับเกมเยือนมีปัญหาแน่นอนกับการทางด้านของดิวนะครับสถิติในการเปิดบ้านนะครับเจอทางด้านของแบทสองเกมล่าสุดนะครับริวเปิดบ้านเอาชนะไปได้ด้วยกันทั้งสองเกมนะครับเมื่อมองจากภาพรวมยังไงวันนี้ก็ขออยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นริวนะครับน่าจะเปิดบ้านเอาชนะแบทไปได้นะครับเราไปลุ้นกินเต็มกันที่ลูกที่สองกันได้เลยสำหรับคู่นี้นะครับ คู่ที่เจ็ดคู่สุดท้ายนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างโอแซนะครับวันนี้เปิดบ้านเจอเปเอสเชคิกออฟกันตีสามคู่นี้พบกันห้าเกมล่าสุดเป็น เปเอสเช ดีกว่านะครับชนะไปสี่เสมอกันไปหนึ่งเกมล่าสุดพบกัน เปเอสเช เอาชนะมาได้ สองหนึ่ง นะครับแล้วสามเกมล่าสุดที่พบกันก็ยังเป็น เปเอสเช นะครับเอาชนะรวดทุกเกมส่วนฟอร์มของโอแซตอนนี้นะครับในช่วงห้าเกมล่าสุดถือว่าผลงานดูดีเลยนะครับเก็บชัยไปสามเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปเพียงเกมเดียวก็คือเกมล่าสุดที่บุกไปแพ้ตูลูสมา สองศูนย์ นะครับส่วนทางฝั่ง เปเอสเช ผลงานสองเกมล่าสุดถือว่า drop ลงไปนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอน็อง หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็เกมในแชมเปี้ยนลีกบุกไปแพ้บาเยิร์นมิวนิกมา หนึ่งศูนย์ นะครับแต่สำหรับแฮนดิแคปในคู่นี้ปล่อยออกมาก็ให้เป็น เปเอสเช วันนี้บุกมาต่อโอแซอยู่ถึงลูกครึ่งลบห้านะครับไหลลูกหน้ามีไหลลงเหลือลูกควบลูกครึ่งเกมสูงต่ำในวันนี้ปล่อยออกมาอยู่สามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับถ้าเรามองจากภาพรวมต่างๆนะครับก็ต้องยอมรับว่า เปเอสเช ค่อนข้างดูดีกว่าพอสมควรนะครับแล้ว เปเอสเช ในฤดูกาลนี้นะครับพวกเขาก็ยังไม่แพ้ใครเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับอันดับตารางคะแนนตอนนี้ของ เปเอสเช สิบสาม นัด ชนะ สิบ เสมอ สาม นะครับ ไม่แพ้เลยยิง สามสิบเจ็ด เสีย สิบเอ็ด มี สามสิบสาม คะแนนตอนนี้หลังจากฝูงของตาราง ส่วนทางฝั่งโอแซนนะครับ สิบสาม นัดมีอยู่ สิบเก้า คะแนนรั้งอันดับ แปด ของตารางนะครับ แต่เกมในบ้านของโอแซถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ หก นัดชนะ ห้า แพ้ไปเพียงเกมเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมค่อนข้างเชียร์ทางด้านเจ้าถิ่นโอแซซ้ำมากกว่านะครับมองว่าเล่นเล่นในบ้านนะครับแล้วเกมในบ้านพวกเขาโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมทีเดียวนะครับแล้วสถิติของ เป เอส เช ในการบุกมาเยือนโอแซนะครับไม่สามารถบุกมายิงเกิน สอง ลูกได้เลยแม้แต่เกมเดียวนะครับส่วนใหญ่จะเป็นการเฉือนไป หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองหนึ่ง นะครับจากแฮนดิแคปที่ปล่อยออกมาลูกครึ่งคู่นี้วางเจ้าถิ่นโอแซนนะครับน่าจะเปิดบ้านยันทางด้าน เป เอส เช ไหวนะครับหรือไม่ถ้าแพ้นะครับผมเชื่อว่าวันนี้แพ้ไม่เกิน หนึ่ง เม็ดนะครับ ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เจ็ด คู่นะครับที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับที่เราหยิบยกข้อมูลกับสถิติมาฝากกันนะครับแล้ววันนี้ก็อย่าลืมนะครับมีกิจกรรมคู่ระหว่างอาตาลันตาที่เปิดบ้านเจอ เอ ซี มิลานนะครับใครทายสกอร์ถูกนะครับรับไปเลยรางวัลละ ห้าสิบ ไม่จำกัดรางวัลโดยเงื่อนไขนะครับทายได้ที่ใต้คอมเมนต์คลิปนี้นะครับทายแล้วก็อย่าลืมแคปหน้าจอนะครับส่งเข้ามาใน ไลน์ แอดที่เราได้ปักหมุดไว้ให้นะครับเพื่อเป็นการยืนยันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาประกาศผู้โชคดีที่ได้รับรางวัลกันทุกท่านนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหรืออยากรับแนวทางบอลเต็งบอลสเต็ปก็เดี๋ยวเรามาเจอกันได้ในกลุ่มของเรานะครับตอนนี้ก็ยังเปิดให้ทุกท่านเข้าฟรีไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายแล้วสมาชิกใหม่ที่เข้ากลุ่มนะครับเรามีแจกเสื้อฟุตบอลทีมรักให้คนละหนึ่งตัวนะครับใครสนใจก็ฝากกันด้วยนะครับแอดไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับส่วนวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเชียร์บอลกันให้สนุกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ